สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พามาดูสวนดินแดง ไม้ฮวงหัวหลี่ ดินแดงนะ เนี่ย ดินแดงแบบนี้ ดินสีแดง ดินภูเขาไฟ 4 ไร่นะครับ วันนี้มาดึงลวดอีก ดึงลวด อุปกรณ์นะ เพิ่มลวดจากสามเส้นเป็นสี่เส้น สามเส้นนี้เอาไม่อยู่ มันบางไป ต้องสี่เส้น เนี่ย สี่เส้นเลย ต้นใหญ่มากนะ อายุ 1 ปี 11 เดือน ต้นฮวงหัวหลี่ ปลูกตุลาคม ประมาณนั้นแหละ ตุลาคม ปลูกต้นเท่าหัวเข่าเราน่ะ 30-40 เซนนะ ปลูกแล้วก็ให้น้ำหยดอย่างดีเลย ให้น้ำหยดใส่ปุ๋ย แล้วก็ค้ำไม้ไผ่แบบนี้ สามขานะ ตอนนี้ก็เอาออก เริ่มเอาออกบ้างแล้วแหละเนี่ย เพราะมันผุ ไม้ไผ่มันผุ มันไม่เกิน 2 ปีหรอกนะ ไม้ไผ่รวกเนี่ย แต่ถ้าไม้ไผ่เลี้ยงเนี่ย จะดีกว่า จะนานผุ แข็งแรงมากกว่านะ ไผ่เลี้ยง แต่ก็มันก็ไม่ต่างกันมากหรอก <laughs> เพราะว่ามันโดนน้ำตลอดเวลา <laughs> หน้าแล้งเราก็ให้น้ำไง น้ำหยดมันก็ผุเหมือนเดิมแหละ <laughs> ก็เลยต้องเนี่ยดึงลวดช่วยไง ข้างล่างเป็นขาไม้ไผ่ ข้างบนก็ดึงลวดช่วยยอดมัน ไม่งั้นไม่อยู่ ลมแรง ต้นไม้ชนิดนี้โตดีมากนะ โตดีมาก ให้ดูต้นไม้บางต้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ ดูตะปุ่มตะป่ำเนี่ยแบบนี้ เป็นตาตุ่ม เหมือนตาตุ่มเราเนี่ยแบบนี้ เวลามันเข้าแก่นมันก็จะเป็นแก่นแบบตุ่มๆแบบนี้นะ ข้างใน เวลาปอกเปลือกออกมาก็จะเป็นตุ่มๆ แล้วก็เป็นวงๆ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้วงๆหมดเลยเนี่ย ตุ่ม ตุ่มก็คือวงนะ หนึ่งวงหนึ่งตุ่มแบบเนี้ย สวยเลยนะ มันเป็นถึงต้นนี้เป็นถึงโน่นเลย ยอดเลย โน่นถึงยอดเลยนะ บางต้นเป็นแค่ตรงโคนนิดเดียว เนี่ย ปกติมันจะโล้นแบบนี้ ต้นฮวงหัวหลี่เนี่ยมันจะโล้นแบบนี้นะ ปกติ กลมๆแบบนี้ ไม่มีตาตุ่ม อันนี้คือก้านใบ นี่ก้านใบ ก้านใบ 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 มันก็มีลายเพราะนี่แหละ เนี่ย ก้านใบด้วย แล้วก็กิ่งเนี่ย มันจะมีวงๆ เยอะเลย กิ่งเยอะ วงก็เยอะนะ พาชมสวนครับ นี่ก็ตาตุ่ม แต่ตาตุ่มไม่นูนมากเท่าไหร่นะ ตอนนี้ โอ้ ก็เป็นไม่เยอะ เป็นเยอะอยู่แต่ไม่ถึงยอดนะ ประมาณนี้ไม่ถึงยอด บางต้นก็ไม่มีตาตุ่ม <laughs> นี่ครับ สวยเลย สวยเลย เราดีใจมากนะ ที่ <laughs> ทำได้ขนาดนี้ สบายแล้วชีวิต เนี่ย ถ้าเราดึงลวดครบสี่เส้นนะ ทุกต้นสี่เส้นเนี่ย ก็สบายแล้ว สบายแล้วชีวิต ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็แต่งปลายๆ มัน แต่งตัดปลายยอดนะ เนี่ยดูสิ เวลาเมื่อกี้ฝนตก ฝนตกเนี่ย มันหนักใบมันก็โน้มลงมายอด แล้วก็ตัดปลายๆ ให้มันเด้งขึ้นนะ ใหญ่มากนะ อันนี้จะ 2 นิ้วแล้วเนี่ย นั่นน่ะ เกือก็คือตามมาตรฐานของหงมู่นะ 1 ปีเนี่ย ความกว้างของลำต้นก็ 1 นิ้ว 2 ปีก็ 2 นิ้ว 10 ปีก็ 10 นิ้ว 10 นิ้วเนี่ยขายได้แล้วนะ ขุดขายได้แล้ว ขายแก่น 10 ปี 10 นิ้วเนี่ยได้เลย ก็ถ้าปอกเปลือกออกมาก็จะประมาณสัก หน้าตัดประมาณสัก 6 นิ้วนะ ตรงโคนนะ โคน 6 นิ้ว ข้างบนก็มันก็ชะลูด มันก็จะแหลมแหลมแหลมมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เล็กๆ ปลายก็ยอดก็เล็กๆ เท่า ปลายนี่ก็จะเท่าข้อมือนะ ข้อมือ แก่นน่ะ ส่วนโคนก็จะ 6 นิ้ว ได้ใช้ประโยชน์ได้แล้ว 10 ปีเนี่ย มันใหญ่เร็วมากนะ ผมไม่รู้ว่า ผมไม่เคยปลูกไอ้อาคาเซียน่ะ กระถินเทพา หลายคนเขานิยมใช่ไหม อย่างเพจของทิศวันเนี่ย แนะนำปลูกอาคาเซีย กระถินเทพา เขาบอกว่าโตดีโตไวอะไรแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าปีหนึ่งมันโตเท่าไหร่นะตอนนั้นนะ แต่ที่แน่ๆ ไอ้ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย ก็คือพยุงไหหลำ พยุงเวียดนามเนี่ย มันโต 1 ปี 1 นิ้ว ถ้ามาตรฐานมันเลยนะ มาตรฐานมันเลย แต่เราปลูกแบบนี้เนี่ย ปลูกทั้งหมดเนี่ยเป็นแปลงแบบเนี้ย 260 ต้นเนี่ย มันก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างอะนะ บางต้นก็ 1 ปีก็อาจจะไม่ถึง 1 นิ้วอย่างเนี้ย แต่โดยปกติถ้าเราดูแลดีก็ 1 นิ้วนั่นแหละ ถือว่าโตไวมาก แล้วมัดยอดให้ทันด้วยนะ ตามมันให้ทันด้วยนะ ไอ้ต้นนี้ <laughs> บางคนปลูกกระถินเทพา กระถินเทพาน่ะ มันก็โตไว หลายคนปลูกโตไว โตไว แต่ว่ามันก็ไม่แพงเท่ากับไม้ฮวงหัวลี่นะ ฮวงหัวลี่ พยุงไหหลำ พยุงเวียดนามเนี่ย ตัวเนี้ย ใครที่ปลูกกระถินเทพาก็แนะนำให้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ด้วยนะ ก็เห็นหลายๆ คนปลูกหลายๆ อย่างนะ ปลูกพะยูงไทย มะค่าโมง สะเดา มะริดเนี่ย นิยมกันปลูกได้กินโลกด้วยมะริด ก็ไหนๆ ท่านก็ปลูกหลายๆ อย่างก็เอาไม้พยุงไหหลำของหงมู่ไทยแลนด์นะ ไปปลูกด้วย ปลูกเสริมๆ ดู ปลูกใช้เองนั่นแหละ ไม่ต้องขายก็ได้ ลายมันสวย นี่เราแน่นไหมแบบนี้ แน่นไหม อึ๊บ อึ๊บ แน่นอยู่นะ นี่ วันนี้แต่งกิ่ง เอ้ย ไม่ใช่ ดึงลวดได้ประมาณ ได้อยู่ 10 ต้น 10 ต้นนี่ก็ถือว่าตามเป้าหมายแล้ว วันละ 10 ต้น ดึงลวดไม่เกินนี้หรอก ต้นหนึ่งมันใช้เวลานานเลยนะ 30 นาทีเลย นี่ครับ สวยแล้ว ตอนนี้จะ 6 โมงแล้วครับ จะ 6 โมงแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดึงลวดที่สวนดินแดง ดินแดง สลับวัน วันนี้มาดินแดง อ๋อ พรุ่งนี้ไปดินดำ ดินดำ สลับกัน ทำคนเดียวน่ะ 800 ต้นเนี่ย ปลูก 800 ต้น สี่ที่ ก็ค่อยๆ ทำ ก็ทำได้อยู่นะ <laughs> แต่บางช่วงก็ไม่ทันอยู่ <laughs> เนี่ยดูต้นนี้เป็นนิ้วเลย ใหญ่มากเลย นะ อันนี้กี่ยอด ดูยอด นับยอด ยอดเยอะ ลำต้นก็อ้วนนะ อ้วนมากๆ เลย อันนี้ 2 นิ้ว 2 นิ้วกว่าๆ แล้วลำต้น แต่ว่ายอดเนี่ยจะต้องไม่เกินสามนะ สองหรือสามเท่านั้น ดูความสมดุลมัน ถ้าจะเอาสอง ใจจริงอยากเอาสองเท่านั้นนะ สองยอด แต่ว่ามันกางมาก กิ่งใหญ่ๆ เนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย ข้างๆ มันใหญ่ มันใหญ่แล้วก็มันกางมาก หรือจะเอาสามหรือเปล่านะ เอาดู สามยอดนะ เนี่ย โอ้ มืดแล้วครับทุกคน มืดแล้ว ไปดูต้นนั้นทำไมมันงอแบบนั้น นู่น ดูต้นนู้น <laughs> หรือจะต้องมาแก้ที่นี่อีกนะ พรุ่งนี้ ดูงอแล้ว มันจะหักไหมเนี่ย เนี่ย มาที่นี่แหละ พรุ่งนี้มาแก้ตรงนี้ มาดึงไว้ อ๋อ เดี๋ยวดู มันมีรอยปริแน่ๆ เลย น่าจะปริแน่แหละ อ๋อ ไม่ปรินะ ตอนนี้มันยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวต้องมาดึงพรุ่งนี้ มาดัดให้ตรง <laughs> ไม่เป็นไร ไม่หัก ไม่เป็นไร ดึงได้ ดึงได้ เนี่ย อันนี้ตัดแต่งกิ่งแล้วคือปล่อยแล้วนะ นี่ปล่อยแล้ว สวยแล้ว สวยแล้วจ้า สวยแล้วจ้า โอเคครับ วันนี้ให้ดูเท่านี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูใหม่ สวัสดีครับ